นี่ฮะให้เขามาช่วยกันสร้าง นะโอ้โหใช้งานเยี่ยงทาส <laughs> สวัสดีครับชาวเดสเกมทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับเนี่ยในเกม Palworld นะครับวันที่สองนะครับก็ <laughs> ตอนนี้ผมใช้งานเจ้าพวกนี้เป็นแล้วนะครับเรียกว่าเริ่มเรียนรู้ระบบครับก็วันนี้เรามาลุยกันต่อครับใน part ที่สองนะครับว่าโอ้โหอยากจะเอาตอนนั้นให้ได้แต่ว่าจริงๆเราต้องสำรวจโลกกันอีกเยอะครับนี่มันแค่เริ่มต้นครับโอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมตอนนี้เราย้ายมาจากข้างบนแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยเราจะอยู่ข้างบนนู้นเลยนะตอนนี้ผมก็ย้ายที่ลงมานะครับเพื่อให้ที่มันกว้างขึ้นแล้วก็ ใช้งาน เจ้าพวกมันเรียกว่าอะไรนะ Pal เนาะในเกมนี้เรียกว่า Pal นะที่เราเรียกว่าโปเกมอนเนี่ยนะครับก็ใช้งานพวกนี้กันนะครับซึ่งเราอัปเกรดได้นะครับนี่เลยอัปเกรด นะฮะ อัปเกรดมาใส่ได้สองตัวได้ใช้งานได้มากขึ้นนะก็หลายๆตัวในเกมนี้นะครับมันก็จะมีบางตัวที่สามารถแบบเก็บของสามารถฟาร์มของได้ อะไรพวกนี้ซึ่งเราก็สามารถมานั่งฟาร์มมานั่งเล่นให้มันได้นะแต่บางตัวก็เน้นฟาร์มเน้นอะไรพวกนี้ก็ จับเอาไว้ก็จับไว้ได้ก็จับจับไปก่อนครับเพราะว่ายังไง พวกนี้เราต้องจับมาเพื่อ เรียกว่าไงอ่ะหาของหาตัวเราหาตัวที่เก่งอะไรอย่างนี้นะงั้นก็ เจอตัวไหนจับได้ก็จับจับไปก่อนนะครับเพราะต้องเก็บ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะเนี่ยฟาดไปหนึ่งที เออฟาดไปฟาดไปเนี่ยแทงแทงไปฮะแทงแทงไป แทงนะแทงแล้วปลาฮะโอเค เอ้ยธนู อุตส่าห์ได้ธนูมาแล้วนี่ฟาดอืมปลาไปฮะเพราะว่าแร่พวกนี้มันเก็บง่ายอยู่แล้วนะครับ พวกนี้เราเก็บไปก่อนก็ได้นะแต่จริงถ้าเกิดเราฆ่าเราก็เพื่อหาของนะก็เออแทงแล้วทีเออเออนี่แน่นี่แน่ นี่อะปลา เก็บทุกอย่างนะก็เก็บได้นะแล้วก็ไปนั่งไปนั่งเลือกเอาซึ่งพวกแกะเนี่ยเอาไว้ไอ้นี่ได้ เอาไว้ เออเป็นทาสนะ <laughs> เอออืมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับคือจริงเกมนี้มันต้องทำให้ศัตรูเลือดเหลือน้อยๆครับ เนี่ยมันจะมีโบนัสด้วยด้านขวาเห็นไหมยิ่งเก็บเยอะๆมันก็ยิ่งได้โบนัสนะซึ่งเราอยากจะเก็บช้างตรงนี้มากแต่มันก็น่าจะเป็นบอสของ map ตรงนี้เลยนะฮะของจุดแรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้อง ใช้เวลา นะครับในการ ในการจัดการ มันก่อนนะมาถึงจะใช้ได้เลยคงเป็นไปไม่ได้นะ ซึ่งเราจะมีอัปเกรดต่อไปจะเป็นในส่วนของบิว เอ่อเป็นในส่วนของอะไรอะเบสเหรอ อ๋อยังไม่ถึงอ๋อสร้างที่นอนของเราจะสร้างที่ที่ อย่ามาขวางนะเดี๋ยวกดตีตายเลยโอเคเราต้องสร้างที่นอนครับดังนั้นเราต้องสร้างบ้านแถวนี้ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าถ้าจะสร้างเนี่ยเราควรจะสร้างแถวนั้นนะครับเพราะมันโล่งนะฮะแล้วก็ให้ มอนของเราทำงานด้วยนะครับ อืมซึ่งพวกนี้มันก็สร้างของให้เราได้ด้วยนะ เนี่ยเราเนี่ยมันก็มีแบบมาเก็บของให้เราด้วยแล้วก็เนี่ยเก็บเลยเนี่ยสบายสร้างลูกบอลไว้ก่อน นี่ฮะใช้งานนะใช้งานเยี่ยงทาสฮะ <laughs> ให้มันทำงานกันไป เราก็จะสร้างบ้านนะซึ่งบ้านเนี่ยเราจะต้อง เอ่อมีในส่วนของเตียงด้วยครับเพราะว่าถ้าเราใช้เตียงเนี่ยเราก็จะสามารถ เอ่ออัปเกรดนะเป็นที่ที่สามารถใส่มอนได้ถึงสามตัว นะครับซึ่งแรกๆเราต้องฟาร์มกันก่อนนะเออเป็นเกมฟาร์มอยู่ละ ไปไปไปฟาร์มครับสร้างบ้านกันดีกว่า อุ้ยมีเล่นกับน้องด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมลองกดดูมัน open menu แล้วก็เพชร อ๋อเล่นกับน้องเล่นกับน้องเอ้ยน่ารักแต่หน้าตัวละครผมไม่น่ารักเลยหน้าตัวละครแบบเครียดแค้นจัดๆฝากฟาร์มของด้วยนะหนูๆ นี่ครับก็จริงๆผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นโซโล่ได้เลยนะคือแบบเรามี มอนช่วยหาของอ่ะก็สบายไปอย่างนะ นี่ฮะให้เขาหาของไป เราก็อ่ะเดี๋ยวเราวางกล่องสรุปจะสร้างบ้านไหมวางกล่องไว้ก่อนอ่ะ นี่ฮะให้เขามาช่วยกันสร้าง นะโอ้โหใช้งานเยี่ยงทาส <laughs> เนี่ยมันมีตัวนี่ด้วยนะมีตัวแบบนี่ช่วยกันเพื่อนช่วยกันสร้างช่วยกันสร้างนะ เราก็ให้อาหาร น้องๆ หนึ่งที โอเคให้ตัวเองด้วยนะ <laughs> ให้อาหารตัวเอง เยี่ยมมากหนูๆ โอเค นะ มันก็ต้องก็ต้องเล่นกันแบบนี้เนาะเกมนี้ผมว่าโอเคนะสนุกดีสนุกดีเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสร้างเตียงกันด้วย <laughs> ไม่ได้สร้างเตียงสักที ซึ่งผมคิดว่าผมจะสร้างแถวๆนี้นะ ก็ต้องใช้ในส่วนของ ต้องวางพื้นก่อนนะฮะนี่วางพื้น โอเค เราจะวางแบบง่ายๆก่อนนะนี่วางพื้นอ่าตรงนี้ อ่ากดผิดอืม ไปทำงานต่อ โอเควางพื้นไว้แถวนี้ก่อนนะ นี่ใช้ไม้เนาะ เราจะสร้างบ้านแบบง่ายๆฮะอ่าโอเค ผมว่าเกมนี้สร้างบ้านง่ายอยู่ เออโอเคเราจะสร้างไว้ก่อน มันต้องมีหลังคาด้วยฮะโอเคสร้างครับอืม สร้างไว้ฝากด้วยหนูๆ แล้วเราก็ต้องสร้าง ประตูนะประตูเราไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เนาะ ปาบเข้าไปโอ้โหรวดเร็วทันใจ วางไป วาง อืมหน้าต่างหน้าต่างอันนึงหน้าต่างเอาไม้หมดไม่หมดเป็นไรฮะ ฟาดไม้ต่อ ผมเลยสร้างแถวนี้ครับเพราะว่ามันมีทรัพยากรเยอะทั้งหินทั้งไม้ครับ เรียบร้อย level up ต่อแล้วแล้วก็อันนี้ก็สร้างนี่ โอเคฮะ วางให้หมดวางให้หมด ไม้ยังพออยู่ไหมโอ้ยพอเหลือๆไปครับวางฮะ อืมแล้วก็หนึ่งงานประตู ปั๊บ เอ้ย จะขวางทางไหมเพื่อนนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ปาไปหนึ่งที โอเควางอ่าเรียบร้อยนะครับอ่านี่สร้างเรียบร้อย เราก็จะมาวางในส่วนของเตียงครับ เตียงรู้สึกจะขาด โอเคต้องจัดการแพะไอ้แกะนะแล้วก็ไม้โอเคฟาร์มแป๊บ เดี๋ยวจะฟาร์มอะไรระวังไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปตีโดนมันเดี๋ยวจะตายเหมือน part ที่แล้วครับมาฮะสร้างเตียงกันดีกว่า โอเคเราจะวางเตียงไว้ตรงมันมันหมุนได้นี่เอา โอเคไม่เป็นไร วางงี้เลยนี่นะฮะแล้วก็มีคนมาช่วยงานนะช่วยกันสร้าง เออดีเว้ย ควรจะทำแบบที่วางอาหารนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีอยู่ นี่ใช่ไหม Peace and พวกนี้มันจะมากินเองปะ ไม่มั่นใจอันนี้ sleep ไม่ได้ต้องต้องมีกำแพงเออต้องมีปิดข้างบนด้วยฮะ แต่ว่าเราสร้างนี่แล้วดิน่าจะสร้างน่าจะอัพต่อได้แล้วปะ ไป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 อัพอัพฐานอัพฐาน อัพได้แล้วปะ V หาไปแล้วอืมใหญ่ขึ้น สร้าง feed box แล้วก็อ๋อสร้างที่นอนสัตว์เลี้ยงครับ นี่ไงแล้วก็วางต่อวางอะไรดี <laughs> เน้นสร้าง เน้นสร้างเน้นสร้างนะ แต่จริงๆเราควรเราควรจะเอาพวกนี้ไว้นะครับอันนี้สี่ไว้ที่ตัวเอง เพราะว่าเวลเจ็ดมันในนี่ได้ คนไหนเวลตันแล้ว เก็บก่อนดีกว่าเพราะว่าเอาพวกนี้มาเก็บเวลดีกว่า โอเค เราต้องดู stat ด้วยนะอย่างอย่างตัวเนี้ยผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวทิ้งดีกว่า โอเคแต่ละตัวจะ stat ดีไม่ดีก็ต้องดูฮะเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ดีอยู่เฮ้ยสายฟาร์มตัวนี้ตัวฟาร์ม โอเค เราต้องสร้างอะไรบ้างนะถ้าเราดูเมื่อกี้นะ feed box นะฮะ feed box อ๋อ อ๋อนี่ไง feed box ใช้ wood นะครับโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างอาหารตรงนี้ครับ นี่เลย เราวางตรงนี้เลยครับเด็กๆจะได้กินอาหารกัน มา น้องๆกำลังมา แต่เราช่วยสร้างเราช่วยสร้างเออ นี่ฮะไอ้สุดยอดแล้วก็ open ใส่อาหารเข้าไป อ๋อดีแล้วน้องก็จะมากินเองใช่ไหม อ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ มันมีสัตว์ตัวไหนสามารถทำอาหารได้มั่งครับมันน่าจะเป็นอันแรกสุด ซึ่งเรายังไม่เจอเราต้องไปนั่งหาต่อโหมีเป็นร้อยตัวเลยเหรอ โอเค นี่ไงน้องๆมานอนกัน ลองทำเตียงไม่พอเลยอ่ะเดี๋ยวเราทำให้น้องก่อน เดี๋ยวเจ้าหนู ทำเตียงให้ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวทำเตียงเสร็จหนูจะได้นอนนะ มันชื่อเหมือนกันหมดใช่ปะ ไม่เหมือนเนาะโอเคทำเตียงเสร็จหนูนอนเลยนะพักผ่อนครับ เออ เนี่ย นี่คือของเราปะเอานี่คือของเรา โอ้คึกจัด คึกจัดคึกจัด ช่วงนี้กลางคืนแล้วครับเดี๋ยวผมไป หาสัตว์มาจับหน่อยแล้วกัน นี่ก็พยายามเคลียร์ด้วยนะบางตัวที่ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับก็เคลียร์ออกไป เราไปหาสัตว์จับกันดีกว่า รู้สึกว่ากลางคืนมันจะมีนกฮูกนะที่ผมจับแล้วตัวหนึ่งแต่ว่า stat ไม่ค่อยดีครับ โยนทิ้งไปละโอ้พอกลางคืนแล้วมองเห็นชัดจัง เหมือนไม่มีหมอกเนาะ ตัวพวกนี้เราควรจับไหม อืมจับไว้ก่อนแล้วกัน เออเออ เรามีธนูไว้ทำไมล่ะ ใช้ให้นูหน่อย เออยิงไป ยายายา นี่ไงปลาใส่ฮะเฮ้ยได้อยู่นะ เดี๋ยวดึงกลับมาก่อน เออยิงหัวกระบาลไปอืมหนึ่งที เออตายเลยไงล่ะ เออ เออธนูแรงอยู่ เอออ่ะเอาไปเพื่อน จับมาครับได้ป่ะตัวนี้ น่าได้อีกฟิงนึงโอเคเรียบร้อย very good อุ้ยตัวนี้ ฟาร์มอย่างดีผมมันจะมีแบบ ลุ้นเราด้วยเนาะ ดังนั้นครับจับเยอะๆครับเกมนี้เน้นจับเยอะๆโอ้โหเราต้องสำรวจอีกเยอะเลยนะ ตรงนั้นมีอะไรวะ ว้าวเดี๋ยวเราสำรวจพรุ่งนี้ตอนเช้าครับเดี๋ยวเรา <laughs> ฟาร์มก่อนเวลสิบเอ็ดเรายังเวลแปดอยู่ดิ เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวคืนเหรอ มาดิมาดิเอ้ยธนูดีกว่าธนูดีกว่า นี่ธนูดีกว่า อืมฟาดไปหนึ่งที อืมฟาดไปหนึ่งที ไม่ยากนี่หลบไม่ยากครับพี่ชายอืมอุ้ย หลบไม่อะไรยิงไม่โดนร้อยสามแปดอัดหน้าไป น่าได้แล้วมั้ง ลองก่อนอืมได้ปะวะ โอเค ได้ปะไม่ได้โอเคต้องไปฟาดหนึ่งทีอืม ฟาดไปเฮ้ยอะไรแดงๆเมื่อกี้ อ๋อแมมมอสตัวนู้น น่าได้ตัวนี้น่าได้ กินก่อน โอเคเรียบร้อย เฮ้ย runner ว่ะ เพื่อนใหม่ฮะอยู่ที่บ้านนะครับเพราะเราช่องเราเต็มฮะ โอเคได้ตัวใหม่อีกแล้วนั่นไงนั่นไงนกฮูก เก็บนกฮูกหน่อยฮะเอออุ้ยมันมีร่มอ๋อที่เรา อ๋อที่เราไปฟาร์มมาเฮ้ยเราไป craft มาอ๋อมันคือร่มนี่เองฮะ แต่เราออกมาช่วยหน่อยครับพี่ชายอืมอืออืออือ บอกเลยว่าตีแรงจัดนี่ไงโอ้ชนเขาแล้วตัวเอง ล้มเอง อืมฟาด เออ อุ้ยไม่โดน เอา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 ตกน้ำเอาเอาเอา อืมฟาดหนึ่งทีแล้วแล้วกันฮะ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเก่งไม่เก่งค่อยไปคัดอีกที เน้นจับมาเน้นจับ ฟาดไป ได้หนึ่งได้หนึ่ง ฟาดหมด <laughs> เห็นนี้ฟาดหมด โอ๊ย อย่า เจ้าหนูหนูขึ้นมาข้างบนใหม่ลูกโอเค ฟาดไปหนึ่งทีสวยมาก เอาลูกบอลหมด บ้าเอ้ยลูกบอลหมด งั้นพวกแกคงต้องเสียชีวิต กันตรงนี้แหละเออเออเออ คนนั้นอะไรแดงๆวะน่ะเออแทง แทงหมดแทงหมดไปไหน เออไม่ว่าครับสวยงามมาก คิดซะว่ามาฟาร์มของแล้วกัน <laughs> อ๋อมันคือตัวนี้นี่เอง ที่เราเจอเมื่อกี้ครับ แต่ว่าเรา เรายังไม่มีอุ๊ยดุนะเนี่ยพวกนี้มันดุนะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อใช้กุญแจด้วยเหรอ โอเค อันนู้นก็น่าอันนู้นก็น่าฟาร์มนะเวลสิบเอ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเป็นเดี๋ยวมาเอาแบบมาเอาเป็นมาเอามาเป็นไอ้นี่เลย มอนของเรา เราขึ้นไปที่บ้านก่อนนะฮะ โอเคทำงานแข่งขันดีนี่ เก่งมากๆเลยไอ้หนู ฝาก craft นี้ด้วยเด้อหมดแล้ว อัปเกรดได้อีกแล้วว่ะ กลับมาบ้านนะอัพเลยดิครับ รออะไรล่ะครับ Berry Plant Deploy Work Pal at the base อ๋อ ตัวใส่เพิ่มแล้วก็ โอ้ จริงๆก็ก็ควรจะทำทำไว้นะ เพราะว่าจะได้จะได้ใช้ <laughs> ใช้แรงงานโอ้ตัวนี้ดีอยู่นะ แต่ว่าขอไปเก็บเวลก่อน ตัวไหนที่ไอ้นี่แต่ผมอยากได้ตัวที่มันสามารถทำอาหารได้มากเลยอะตอนนี้ ไม่มีเลย ไม่มีเลยเศร้า มันก็ก่อสร้างกันไปครับหนูๆลุย อันนี้คืออะไรนี่ กดใช้แล้วได้แล้ววะ ได้แต้มตรงนี้เพิ่มเหรอ เฮ้ยมี อันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยธนูใหม่ด้วยเหรอ พอยอ๋อธนูพิษธนูพิษ ว่าของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อุ้ยเสื้อ อุ้ยของเยอะมาก อันนี้ stone มี light up เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาสร้างนี่หน่อยไหม เบอร์รี่นะครับ วางไว้ไหนดี ตรงนี้เป็นที่นอนของเด็กๆเขาดังนั้นเรามาวางนี้แล้วกันฮะ อึ๊บ มา โอ้โห <laughs> ทุกตัว ทุกตัวต่างมาช่วยสร้างนะ แล้วก็สร้างที่นอนให้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ช่วยกันสร้าง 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 เราก็ช่วยด้วย จะได้ไวๆ เออ ช่วยกันฟาด ช่วยกันฟาด ป้องแป้ง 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 เรียบร้อย เนี่ย แล้วก็ใส่ซีดไป โอ้ อ๋อ นี่ planting มันก็จะเป็น ตัวที่มีสีเขียวแบบนี้นะ ซึ่งยังไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องหามอนกันต่อ หามอนกันต่อ เฮ้ย ทำไมมอนมันเข้ามาในบ้านเราเยอะจังวะ เราควรจะจับไหม สักหน่อย สักหน่อยแล้วกัน เออ หนีไปไหน อย่าหนี อืม จับให้หมดฮะ จับให้หมด เออ เออ จับให้หมด จับให้หมด เจ้าไก่น้อย อย่า โอ้ แล้วเพื่อนเราใส่ไม่หยุดเลย <laughs> ใจเย็น อะ โอ้โห ไม่ได้เลย จับแถวบ้านไม่ได้เลย พี่แกฟาดหมดเลย พี่ไก่ ตายหมด ตายหมด โอเค ได้ไม้มาครบแล้วครับ ต้องบอกต้อง ต้องสร้าง อ่า โอเค นี่สร้างอย่างนี้คือนอนได้เลยปะ น่าจะได้แล้วนะ ผมคิดว่านะ โอเค เราสร้างปิดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค มืดเลย มืดเลย อันนี้บ้านเราแบบง่ายๆก่อน จริงๆมันตรงนี้ยังไม่ควรทำปะ ควรจะเป็นบันไดขึ้นนะครับ เนี่ย ควรจะเป็นบันไดขึ้น ต้อง มันต้องขึ้นทางนี้เดี๋ยว แล้วก็ต้องสร้าง ต้องสร้างนี้หนึ่งอัน ใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งอัน ตรงนี้ แล้วก็ไม้ขึ้นไป ตรงนี้ อ่า อ้าว อ่ะ ไม่สร้างก็ได้ <laughs> โอเค แค่ไหนแค่นั้นก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย อัปเกรดเป็นเลเวลห้าแล้วว่ะอย่างเงี้ย สุดยอด มี gear เฮ้ย มี gear workbench ด้วยหรอ ว้า อะไรมันจะเจ๋งขนาดนี้ อันนี้ต้องใช้เนาะ ตัวนี้นะครับที่เราเห็นว่า แล้วก็อันนี้ป้าที่ต้องใช้ power เหรอ วางหมด วางหมดทุกคนช่วยกันช่วยกันครับ ไปเร็วเพื่อน เร็วกว่านี้ทุกคนต้องเร็วกว่านี้ ปัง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 เรียบร้อย อันนี้ไว้ใส่อะไรอ๋อนี่ไง อ่า โอ้โหเราดูสร้างกัน ช่วยกันช่วยกันช่วยกันโอ้โห <laughs> ใช้แรงงานเยี่ยงทาส ปองแปงปองปองแปงปองแปงปอง อืมเรียบร้อยฮะ แล้วก็อุ้ยเตียงมีไม่พอนี่หว่า เพิ่งเห็นเราต้องสร้างให้ครบนะฮะเดี๋ยวเขาจะน้อยใจกันนะฮะโอเค มาเลยเพื่อนช่วยกันสร้างเร็ว วิ่งกันมาเร็ววิ่งกันมาเร็ว เดี๋ยวห้าตัวไม่มีที่นอนนะ อ่าโอเคเรียบร้อย ที่นอนครบเครื่องแล้วนี่ใครเขาไปยืนตรงนี้วะเนี่ย อันนี้คือ Enchant เหรอ อันนี้เข้ามาได้ไงนี่ นี่คืออัปเกรดได้แล้วปะ อัปเกรดได้แล้วอัพต่อครับเวลหกแล้ว Stone Pit Crusher เจอตัวอะไรอีกนี่ ตัวนี้เก็บพืชแน่นอนเลยแต่เรายังไม่เห็นเลย น่าจะเห็นผ่านๆนะเมื่อกี้ อันนี้คือใช้แล้วได้อะไรอ่ะ ไม่รู้กดใช้ไปแล้ว <laughs> ผมว่าตรงนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะเราควรจะไปลุยกันต่อฮะไอตัวนั้นไงที่เราอยากจับอะไป let's go ไม่รู้ยังอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ต้องไปหาดูครับ นะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวไฟด้วย เฮ้ยมันต้องจับตัวใหม่ๆบ้างดีครับ จับไปเพื่ออะไรฮะเอาไปใช้งานนะอุ๊ย เพราะตัวนี้ต้องต้องโหดแน่เลยว่ะ ง้างก่อนไหม ฮึบชาร์จ ชาร์จหนึ่งชาร์จสองชาร์จชาร์จสาม เอออัดหน้าหุ้ย แรงดิ หุ้ยมันชน ยา เออ นี่ยิงติดพิษเรายิงเรายิงติดพิษโทษที เอาธนูธรรมดามา โอ้ยโอ้ยเก็บไม่ทัน บ้าเอ้ย เอานี้มา โอ้ยยายายา เฮ้ยจะตายนี่วะปาก่อนเกือบแล้วเพิ่งเห็นว่าจะตาย โดนพิษอุ้ย อืมปาก่อน จะติดปะวะ โอ้ตัวนี้จับยากแน่เลยอ่ะ เฮ้ยขอให้ติดขอให้ติด เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วไอ้ตัวใหม่ เยี่ยมได้ตัวใหม่แล้วเว้ยแมมมอสยังอยู่เลย จับต่อจับต่อเฮ้ยเวลสี่อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากแน่นอนโป๊ะเดียว โป๊ะเดียว โป๊ะเดียวแล้วปาใส่เลยแล้วกันฮะ พอดูไอ้นี่เพื่อนเราน่าจะตายแน่นอน <laughs> ได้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 แมมมอสยังยุ่งไม่ได้นะอย่าเพิ่งซ่าโอเคตัวใหม่สวยมาก เวล up เวล up มาช่วงเวลาแห่งการ นั่นตัวอะไรวะ โดนดิ โดนดิ โดนดินี่ปาใส่หน้าไป ผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้ กินก่อน ตัวนี้ตายไปแล้วเดี๋ยวต้องเอากลับไปซื้อที่บ้านเรียบร้อยตัวใหม่ พยายามฟาร์มตัวใหม่เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะโอ้ตัวนี้เราเจอนี่มา เวลอย่างน้อยเวลอย่างน้อย ยิงไปหนึ่งที ยิงไปสองทีแล้วปาเลยครับ ยิงไปก่อนเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอยากได้นกว่ะ เออปาไป สุดยอด จับหมดไม่สนลูกใคร อืมจับยากนักยิงทิ้งเลย <laughs> เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยตัวนั้นอยากได้อ่ะ เฮ้ย ไหนๆแล้วไหนๆก็มาแล้วต้อง ยิงดิครับ ธนูมันเอาไว้ยิงพวกนี้แหละ เรานกเอาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยแรง อุ้ยแรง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  เดี๋ยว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 ตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เออ มันแรงอะดิ ต้องเล่นต้องเล่นมุมต้องเล่นมุม อุ๊ย ปาไปก่อนหนึ่งที อุ้ยแรงแรงมากแรงมาก ติดเหรอไม่น่า อืม เออเพื่อรับ damage นี่ปาใส่หน้าปาใส่ก้นมัน ปาใส่ก้นมันเดี๋ยวดึงกลับมาก่อน เอาเจ้านกมาได้ว่าได้เยี่ยมไอ้ตัวใหม่มาอีกแล้ว เยี่ยมเยี่ยมโอ้ตัวนี้ยังตัวนี้ยังตัวนี้ยังหูเลือดเลือดแบบ คือเลือดจะหมดแล้วอะตอนเนี้ย เหลือสิบสี่ลูกได้อยู่ฮะ เฮ้ยนั่นตัวนั้นตัวนั้น ที่เหมือนอีวุย เออเวลน้อยเวลน้อยเวลน้อยก็ยิงเลยละกัน สองนัด โอ้ยกดผิดนี่ปลาใส่หน้าไป โอเค เรียบร้อย เอ้ย เอานี่ฟาดไหม เอ่อ <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้วเพื่อต้องฟาดทีเดียวเท่านั้น โอเคตอนนี้เราไม่มีเลือดละ เราต้องรอฮิวตัวเองเนาะ ได้แต่กินนะ ตัวนี้เกือบตายน่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาฮะล่ามอนใหม่มั่งโอ้โหแต่เมื่อกี้มอนตัวเมื่อกี้เกือบตายเหมือนกันนะโคตรแรงเลย นี่ที่ธรรมดาก็ได้มั้ง อืม โอ้โหเพื่อนตีแรงจัด ไปฮะลุยต่อลุยต่อลุยต่อ มีแบบยาเพิ่มเลือดไหมแบบกินแล้วเลือดเพิ่มมีไหม <laughs> เลือดไม่ค่อยมีเลือดมันฟื้นเองครับแต่ฟื้นช้ามาก ดังนั้นต้องระวังให้ดี โอเค อันนั้นพวกตัวน้ำแข็งนะ อันนี้คือเสาอะไรอะ เหมือนเสาของนกตัวที่เราจับเมื่อกี้เลยอะใช่ปะ ทำอะไรผมวะ อ๋อ unlock fast travel นี่ไง จะได้ warp ได้ไง นี่ฟาด ไม่อยากตีใกล้ๆเลยว่ะ กลัวอุ้ย อ๋อเพื่อเรา แล้วนี่ไงอันนี้ได้อยู่โอ้โอ้ อู้ยายาเดี๋ยวตายเพื่อน สวยมากนี่เพื่อนเราเอาตายเลยฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โหนั่นไงตัวนั้นที่เราอยากได้ไง โหแต่เลือดเลือดขนาดนี้ผมว่ายังเฮ้ยนั่นนั่นคนอีกใช่ไหม เออแต่มันให้เราตีได้อะเราเราควรตีไหมปกติถ้าตามหลักเออ เออฟาดไปหนึ่ง เออ โอ๊ต <laughs> เพื่อนเราตีโคตรแรงเลย จิ้งจอกไฟจิ้งจอกไฟฮะจิ้งจอกไฟอ๋อพวกนี้ที่เราต้องหาไง เออนี่ปาไปรอหนึ่งทีเหลือสิบลูก ได้ปะ น่าได้ ได้ก็แย่แต่ปลาต่อนี่ได้แน่นอน ฟาดไปอุ๊ด วิธีเราตายแล้วเนี่ย โอเคสวยมากเพื่อนอุ๊ดเพื่อนเราตาย <laughs> โอเพนอีกแล้ว ของมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้ เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด คือ fast travel นี่เราต้องไป fast ตรงไหนคือเรา warp ได้เลยปะ ไม่ได้ใช่ปะ เดี๋ยวเราลองดูซิลอง warp ไปข้างบนดีกว่าน่าจะไวกว่าน่าจะไวกว่าเดิน ขอกลับไปดูมอนของเราหน่อย อ๋อนี่ไง warp ไปที่บ้านได้โอเค อ่า ปลดล็อกละปลดล็อกละ เอาตรงนี้มาฟักฟื้นก่อนครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนก เลเวลซิงค์หรออุ้ย เท่จัด นี่ทำอะไรได้บ้างนี่ไงทำอาหารนี่โอ้โหอันนี้ของดีเลย เอาตัวนี้ออกมาเลยไป แล้วไล่ตัวทำอาหารละ <laughs> ตัวนี้รดน้ำโอเคงั้นเอาเจ้าแกะออกนะครับ runner มาลดน้ำซะ ตัวนี้ทำอะไรตัวนี้ปลูกพืชหรอ โอเคฮะต้องต้องมีหลายตัวเดี๋ยวเราค่อยอัพเราค่อยอัพ ไหนไปเก็บเลเวลดี อันนี้มาเก็บเลเวลต่ออันนี้เก็บไป อันนี้เก็บไปเก็บเลเวลต่อ อันนี้เข้าได้ป่ะเวลสิบหรอ คือใช้ได้ป่ะนี่ไง ใช้ได้แล้วไปไหนอะ เฮ้ย ขี่ได้ป่ะ ขี่ไม่ได้เหรอ อ๋อขี่ไม่ได้ โอเค นี่มีตัวทำอาหารให้แล้วครับสบายใจแล้ว <laughs> ผมสบายใจแล้ว เออมีอีกตัวหนึ่ง นี่ไง เราก็นึกอยู่ว่าเราจับไปมาอีกตัวนี่หว่าโอ้แต่มันต้องลูก เลเวลสิบหรอ ดีอยู่นะ ไม่รู้ทำอะไรได้ฮะเก็บมาก่อนอันนี้น่ายังทำอะไรไม่ได้มันต้องเลเวลสิบ โอเค อันนี้ตัวใหญ่ละได้ได้ตัวใหญ่ละถือว่าเริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้สวย รู้สึกว่าเราจะใช้นกเก็บไม้ได้อ๋อแต่ว่า ถ้าจะ sync ต้องใช้นี่ใช่ไหม ถ้าเอานี้มา sync ได้ไหม อ๋อได้นี่ไงนกไปเก็บไม้ นี่นี่ตัวนี้เก็บไม้ตัวนี้เก็บไม้อ่าเจ้ากวาง ไปเก็บไม้มาให้ฉันด้วยขอบคุณมากๆเลย level up ไปแล้วเรื่อยๆครับ โหเราสิบเอ็ดแล้วเหรอเนี่ย จริงผมว่าการจับ การจับมอนน่ะน่าจะเวลขึ้นไวสุดละ เท่าที่ลองมานะ เพราะมันได้ อี เอ็กซ์ พี มันได้อะไรเพิ่มเยอะไง เนี่ย complete bonus อืม จับไปก่อนแล้วค่อยไปปล่อยทิ้งนะ <laughs> หุ้ยแต่นกผมว่านกมันเก่งนะ เนี่ยจับไว้จับไว้แล้วเก็บไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย เอ็กซ์ พี ได้เยอะเนี่ยได้ทีละสามร้อยเลยใช่ใช่คนควรจะจับมอนนะ อุ้ยนกตัวนี้อยากได้ว่ะ สักตัวไหมล่ะ นะครับ ว้าวได้ได้ของใหม่แล้วครับ ครับเลยผมผมทำไว้เลยฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ก่อนจะไป สักหน่อยไหมล่ะ โป๊ะเข้าไปดิ เอากดผิด เจ้านกช่วยยิงหน่อย โอ้ยหาไม่เจอพี่ชายพี่ชายอืมหาไม่เจอหรอ มันอ้อมมันอ้อมมันมันมาไม่เป็น <laughs> มอนมันมาไม่เป็น มีปีกซะเปล่า เออมีปีก เฮ้ยมันหาเราไม่เจอจริง เฮ้ยสบายแล้วอย่างเงี้ยสบาย เอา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  แล้วเรายิงแม่นนะด้วยดิ แต่มันไกลไปดิมันไม่โดน สุดท้ายก็ต้องลงไปสู้กับมัน <laughs> ลงมาแล้วเออได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้านกไปตีแมมมอส เจ้านกไปตีแมมมอส เอาแมม แมมมอสยิงอะไรอ่ะ อู้หูขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากครับแมมมอสครับอุ้ย นี่แน่ปลาใส่ ได้ปะ โหเริ่มเหลือแค่นั้นแล้วนะ ต้องได้แล้วแมมมอสอย่าอย่าฟาดแต่ผม ได้แล้วครับขอบคุณมากแมมมอสผมเก็บให้แล้วครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> เออดีว่ะเฮ้ยใช้อย่างนี้ก็ได้เนาะ ให้ให้คนอื่นเขาจัดการให้เราครับโอเค โหเมื่อกี้ ฟาดไปโดนแมมมอสทีแมมมอสเขาเขาขึ้นเลยอ่ะ สุดจัดนะฮะ ชีวิตไม่ซ่าอย่าไปท้าแมมมอสนะฮะ <laughs> แมมมอสแกตบทีโอ้โหบอกเลย โอ้ยตัวเมื่อกี้เวลสิบคือเลือดหายเลยอ่ะ โหดจัด โอเคครับผมงั้นเราพักกันไปก่อนแค่นี้แล้วกันครับเลเวลสิบจะสิบสองนะครับก็วันนี้โหบอกเลยว่าฟาร์มกันอย่างหนักหน่วงบ้านเราคือค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับผมโอเควันนี้เอาไว้เห็นกันครับไปเจอใหม่ part หน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ไว้เห็นครับทุกคนบอกเลยว่าสนุกมาก สวัสดีครับ